เพิ่งจะได้รับคำตอบตอนที่มาอยู่ที่ สำนักปฏิบัติธรรมพรหมยานธรรมาราม ซึ่งเป็นสาขาของวัดคีรีวงศ์ โดยมีหลวงพี่เจริญเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าวัดวัดเขาคีรีวงศ์ ถามเมื่อวานนี้ก็อายุ 50 ปี พรรษา 13 พรรษา ก็น้อยกว่าอาตมามากนะ หลวงพี่เจริญก็แสดงความนอบน้อม ด้วยความยินดีได้ปฏิสันถานต้อนรับอาตมานี่ดีมากเลย น่าชอบใจในอัธยาศัยของหลวงพี่เจริญเป็นอย่างมาก อาตมาก็มีความรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกดีใจ เมื่อได้ยินคำพูดหนึ่งของหลวงพี่เจริญว่า นิมนต์พระอาจารย์มาอยู่ประจำเลยนะครับ ก็ดีใจขึ้นมาทันทีเมื่อได้รับฟังคำนี้ จากเจ้าถิ่น ที่อยู่ดูแลสถานที่นี้มาเป็นเวลายาวนานพอสมควร และเมื่อเสร็จจากการ ปรนนาออกพรรษาที่อาตมาภาพได้ รับคำสั่งขับออกจากวัชนะสงคราม และพรากทัน อย่างฉับพลันกระทันด่วนนั้น ถ้าเป็นท่านทั้งหลายจะรู้สึกอย่างไร ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ถูกคำสั่งขับออกจากวัชนะสงครามทันทีทันใด ก็คงจะเกิดความวิตกแห่งใจเดือดเนื้อร้อนใจ เป็นธรรมดาใช่ไหม อาตมาก็ตกอยู่ในสภาพนั้น ถึงกับในคอแห้งผากไปหมดเลย จำวัดหลับได้ยากมากกว่าจะหลับได้น่าจะเป็นตีหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ติดต่อรถที่จะมารับเอา ข้าวของภายในกุฏิไป ตั้งแต่ตอนเย็นนั้นก็ต้อง รีบที่จะ ตื่นขึ้นมาให้ทันเวลาที่เขาจะมาในเวลา 8 นาฬิกาตรง แต่ก่อนที่จะถึงเวลา 8 นาฬิกานั้น อาตมาภาพก็ได้แสดง ทำเอาไว้อยู่คลิปหนึ่งประมาณเกือบ 40 นาทีหรือ 40 นาทีแล้ว แต่เสร็จแล้วก็ต้องลบคลิปนั้นออกไปในขณะที่สติการชมก็ไปถึงพันกว่าๆแล้ว เพราะมีพระรูปหนึ่งท่านก็เป็นห่วงอาตมานะ ท่านก็มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าถ้า อาจารย์ลบคลิปนั้นได้ก็ควรลบคลิปนั้นนะครับ จะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวต่อไปอาจารย์ควรที่จะอยู่อย่างสงบนิ่งดีกว่า อาตมาก็เลยเชื่อคำตักเตือนด้วยความปรารถนาดีของพระรูปนั้นก็ทำการลบคลิปนั้นไป เสร็จแล้วก็ ต้องให้เวลาในการขนเอาข้าวเอาของที่อยู่ภายในกุฏิ นวธรรมกรรมฐาน9นั้นมากมาย แทบจะหมดกุฏินว่ากันแล้วรถก็ตั้ง3คันนะ เพราะว่าเอามาทั้งตู้เย็นอุปกรณ์เครื่องมือเผยแผ่พระศาสนาก็เอามาทั้งหมดนะ อะไรที่มีอยู่ที่พอจะมาได้ก็มาทั้งหมด นาฬิกาก็มาด้วยนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องใช้รถอยู่หลายคันถ้าเป็นรถ10 ล้อก็อาจจะเป็นคันเดียว แต่นี้เป็นรถกระบะ ยก ขึ้นมาสูงสักหน่อย ก็ถึงกับต้องใช้รถ3 คันนะ ตอนนี้ก็ยังเหลือบางอย่างอยู่ที่กุฏิอยู่ เดี๋ยวก็ว่าจะกลับไป นำมาใหม่ ให้ล่วงไปล่วงไปจากวันนี้ไปสักหน่อยสังเกตได้ยินไหมเสียงนาฬิกาโบราณอยู่ประจำกุฏิของอาตมา ดังขึ้นละ ได้นำมาด้วย และเมื่อจะไปสอนกรรมฐานอยู่ที่ยุพุทธก็จะนำไปเช่นเดียวกันในเดือนพฤศจิกายนใกล้จะถึงนี้ เมื่อมาถึงในพรหมยานธรรมารามสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง เป็นสาขาของวัดคีรีวงศ์ ก็ตระเตรียมข้าวของจัดเก็บข้าวของโอ้ย กว่าจะเสร็จได้ก็น่าจะ ไม่เสร็จ ไปถึง3 ทุ่มกว่าไม่ไหวละต้องส่งน้ำแล้วก็จำวัดละ ทีนี้พอส่งน้ำเรียบร้อยแล้วก็ จะจำวัดก็มีกรกวีผุดพรายขึ้นมา ภายในหัวของตนเอง เมื่อมีอารมณ์กวีผุดพรายขึ้นมา พอได้ทราบอะไรบางอย่างใน สื่อสังคมออนไลน์ อาตมาภาพก็เลยได้ แต่งกลอนกวีสักหน่อยนะ ลองฟังดูนะว่ากลอนกวีที่มาแต่งอยู่ ที่ตรงนี้อย่างได้อารมณ์ธรรมเนี่ยเป็นอย่างไร หากได้ทีขี่แพะไล่ทำไปเถิด ฉันไม่เกิดเหตุอะไรให้เสียหาย อยู่ในที่สัปปายะแสนสบาย ความสุขกายและสุขใจเห็นไหมมี ผิวพรรณฉันยังผุดผ่องต้องตาอยู่ มองก็รู้ว่าศีลธรรมนำสุขี เทวดา คอยตามมารักษาดี สว่างสีอยู่ปลอดภัยไร้โรคา ตำนานพระมหาอุเทนยังเด่นชัด ไม่เคยพลัด ตกจากธรรมที่ล้ำค่า พร้อมเจริญรอยตามบาทศาสดา อย่างหรรษาร่าเริงไปไม่เสื่อมคลาย พรหมยานสถานธรรมสำคัญนัก มาพำนักอยู่ตรงนี้ช่างดีหลาย ตรงต่อธรรมทำความเพียรไม่เปลี่ยนคลาย จุดมุ่งหมายคือไตรทิพย์นิพพานเถิด ได้อารมณ์ธรรมดีมากใช่ไหม ที่จะลองมาจากความรู้สึกของตนเองโดยเฉพาะเป็นกลอนกวีเรียกว่าเป็นกลอนแปดสุภาพ ขอพูดถึงความเป็นมาของพรหมยานธรรมารามนี้หน่อย ว่าทำไมอาตมาภาพจึงได้มา อยู่ในสถานที่ตรงนี้ที่เรียกว่าพรหมยานธรรมาราม เดิมที สถานที่ตรงนี้เป็นไร่ส้มมาก่อน มีอาณาบริเวณประมาณ16ไร่ เจ้าของสถานที่ที่ทำการ ปลูก ส้ม เจ้าของสถานที่ที่ทำการปลูกผลส้มเนี่ยส้มมันก็ออกมารสเปรี้ยวเหมือนมะนาวเลย เขาเรียกว่า ทำเกษตรกรรมทางด้านการปลูกผลส้มเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ ด้วยนี้จึง มอบที่ดินทั้งหมด ที่ติดอยู่ในธนาคารตอนนั้นคือ1 ล้าน ให้แก่ หลวงตาสมหวังปิยธรรมโม หรือหลวงพ่อสมหวังปิยธรรมโมให้มาสร้างสำนัก อยู่ที่ตรงนี้ โดยไม่ให้หลวงพ่อสมหวังเป็นภาระ ที่จะไป ผ่อนโอนเงินที่เหลืออยู่ในที่ดินนี้ ล้านกว่าๆนั้น ทางเจ้าของที่ก็จะรับผิดชอบเอง เนื่องเพราะว่าหลวงตาหลวงพ่อสมหวังปิยธรรมโมเนี่ย ได้ผ่านการสร้างสำนักมาหลายสำนัก แต่ก็ประสบความล้มเหลวมาโดยตลอดรู้สึกว่าพรหมยานธรรมารามนี่จะเป็นสำนักที่7แล้ว แม้เป็นสำนักที่7แล้วก็ยังประสบปัญหาในภายหลังที่เจ้าของที่เขาต้องการทวงคืน เมื่อเกิดปัญหาเช่นนี้หลวงพ่อสมหวังก็รู้ว่าอาตมาภาพเป็นมหาปริญญาธรรม9ประโยคและเป็นสหธรรมิกต่างวัย ที่พบแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่ที่เวกสมชลบุรี ในสมัยที่อาตมาภาพอายุเพียงแค่25 ปี ในตอนนั้นที่ลาทางวัดไปทำกรรมฐาน ก็มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี หลวงตาก็บอกว่าหลวงตาสร้างมามันก็ล้มเหลวไปหลายสำนักแล้วทีนี้อาศัยบารมีอาศัยบุญของมหาก็แล้วกันประโยคพระเก้าเนี่ย พอจะขึ้นป้าย ก็ให้อาตมาตั้งชื่อก่อน และในสถานที่ตรงนี้มีเจ้าของเดิม ที่เรียกชื่อว่าปู่พรหม เป็นคนโบราณร่างใหญ่ ใครที่เข้ามาในสถานที่นี้ในบางครั้งจะเห็น คือท่านก็เป็นภูมิฐานเทวดาไปแล้วนะเจ้าของสถานที่เดิม ที่ชื่อว่าพรหมเนี่ย หลวงตาก็บอกว่า ถ้าจะตั้งชื่อเนี่ย มีการส่งสัญญาณมาว่าให้มีคำว่าพรหมอยู่ด้วย อาตมาก็ตั้งชื่อให้แก่หลวงตา ในขณะที่คุยโทรศัพท์กันอยู่นั้น คือ พรหมาธิกะธรรมสถาน ต้องเป็นสถานธรรมที่ยิ่งกว่าพรหมคือไปสู่โลกุตตรภูมิมรรคผลนิพพาน แต่ก็มีคำว่าพรหมอยู่ด้วย หลวงตาก็ใช้ชื่อนี้เป็นชื่อของสำนัก เรียกว่าพรหมาธิกะธรรมสถาน แล้วยกขึ้นป้ายโดยอาตมาภาพนี่แหละ ไปชยันโตแล้วก็ประพรมน้ำพุทธมนต์ ที่ป้ายนั้น ทีนี้หลวงพ่อพรหมยานที่เป็น ราชทินามเดิมของท่าน ก่อนจะมาเป็นชั้นราชก็จำไม่ได้ว่า ราชทินามของหลวงพ่อพรหมยานเดิมนั้นว่าอย่างไร หลวงพ่อสมหวังก็เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อพรหมยาน ที่อยู่วัดเขาคีรีวงศ์ รับใช้ใกล้ชิดมาเป็นเวลายาวนานพอสมควร เมื่อทราบว่า หลวงตาสมหวังเนี่ยจะมาสร้างสำนัก หลวงพ่อพรหมยานก็เดินมาตรวจดู location สถานที่ว่าควรที่จะสร้างอะไรตรงไหนอย่างไร ทีนี้ก็มาเจอชื่อคำว่าพรหมาธิกะธรรมสถานท่านก็บอกว่ามันเรียกยากไป ถ้าอย่างนั้นใช้ชื่อเดิม ของหลวงพ่อนี่ดีกว่าเป็นราชทินามเดิมเจ้าคุณชั้นสามัญ หลวงพ่อก็ตั้งชื่อให้ว่าพรหมยานธรรมาราม เป็นชื่อแบบวัดจริงๆเลย หลังจากนั้นหลวงตาสมหวังก็เริ่มก่อสร้าง กุฏิ สำหรับเป็นที่ปฏิบัติธรรมศาลาขึ้นมามากมาย ใช้เวลาอยู่ ร่วม2 ปีเนี่ยทราบว่าหมดไปเกือบจะ5 ล้าน มีกุฏิผุดขึ้นผุดขึ้นเนี่ยมากพอสมควรเลย ที่มีห้องน้ำอยู่ข้างในเหมาะต่อการที่จะ ให้ผู้ปฏิบัติ ประมาณว่าเก็บอารมณ์ได้อยู่เฉพาะในห้องนั้น ทีนี้เมื่อหลวงตามีความดำริที่จะ ทำกุฏิถึงเพียงนั้นออกมารองรับผู้ปฏิบัติทั้งชายและหญิง อาตมาก็มีเจตนาที่จะร่วมบุญกับหลวงตา ก็อยากจะมาสร้างกุฏิให้เป็นกุฏิพระวิปัสสนาจารย์ เผื่อว่าพระอาคันตุกะก็ดีหรือว่าพระวิปัสสนาจารย์ก็ดีจรมาจากที่อื่น ก็จะได้เข้ามาอยู่พักอาศัย ได้อย่างสะดวกสบายเป็นสัปปายะ ตอนนั้นก็อาศัยว่า อาตมาภาพเนี่ยพาหลวงตาไปสอนกรรมฐานอยู่ที่ยุพุทธโดยให้เป็นผู้สอบอารมณ์ อาตมาก็จะพูดแสดงธรรมพร้อมกับสอบอารมณ์ด้วย แต่ให้หลวงตาสมหวังเนี่ยรับผิดชอบแต่เพียงเรื่องของการสอบอารมณ์แบ่งเบาภาระอาตมาเพราะรูปเดียวไม่ไหวสมัยนั้นคนก็เยอะมาก เมื่อทางสมาคมก็ดีทาง โยคีโยคินีก็ดีถวายปัจจัยมา อาตมาก็รวบรวมปัจจัยทั้งหมด 30,000 บ้าง 50,000 บ้าง ให้แก่หลวงตาไปทั้งหมด เพื่อที่จะเอามาสร้างกุฏิพระวิปัสสนาจารย์ ทำอย่างนี้อยู่หลายปีจนกระทั่งโยมสุจิตาปิยวาทิน เห็นว่ามันจะไม่เสร็จสักทีนะเนี่ยถ้าทำอย่างเนี้ย เพราะงบประมาณมันไม่พอ โยมสุจิตราปิยวาทินก็มารับเป็นเจ้าภาพเพิ่มให้เป็นแสน ดังนั้นก็เลยได้สร้างกุฏิเหล่านี้ขึ้นมาเป็นกุฏิพระวิปัสสนาจารย์ โดยอาตมาเป็นผู้เริ่มให้ก่อน มีชื่อสลักเอาไว้อยู่ตรงนี้ชัดเจนว่ากุฏิพระวิปัสสนาจารย์ คณะศิษย์พระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์สร้างถวาย 7 ธันวาคมพุทธศักราช 2550 นานมาแล้วใช่ไหมนานมาแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นส่วนของคุณนก ริยาสุวรรณสุทธิกับออย คุณพรชัย โยมเล็กอัมพรเนี่ย มาขยายเพิ่มเติมออกมา ให้กว้างออกมานะ ข้างในก็มีอยู่2ห้อง มีห้องโถงแล้วก็มีห้องข้างในที่เป็นห้องนอนซึ่งก็อาศัยปฏิบัติได้ ทั้ง2ห้อง และเมื่อเช้าวันนี้อาตมาตื่นมายังไม่ถึงตีสี่ก็เริ่มทำงาน เก็บกวาด ข้าวของต่างๆถึงกับยกอาสน์สงฆ์ที่แรกวางอยู่ตรงนี้ก่อนเพียงรูปเดียว เข้าไปตั้งวางไว้ในห้องโถงข้างในนั้นเรียบร้อยแล้ว มีขนาดที่เดินจงกรมได้ประมาณ18 ก้าว อย่างพอดีพอดีนะ โอ้ชอบใจมากแล้วล่ะถ้าได้เดินจงกรมอยู่ข้างในยุงมันไม่รบกวนเพราะอยู่ข้างนอกเนี่ยยุงมันจะรบกวน ถ้าพูดถึงอาณาบริเวณของกุฏิหลังนี้ที่สร้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ ญาติโยมในภายหลังหลวง พ่อสมหวังก็มา ทำการให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ตอนนั้นอาตมาก็ติดแอร์ไว้แล้วทั้งสองตัว ติดแอร์ทั้งสองตัวไว้แล้วทั้งห้องโถงแล้วก็ห้องเล็กห้องนอน ทีนี้ก็รู้สึกว่าแอร์ในห้องนอนจะเปลี่ยนใหม่เป็นแอร์ตัวใหม่ พร้อมกันกับปูพื้นใหม่ ปูพื้นใหม่แต่ก่อนนี่จะเป็นพื้นปูนธรรมดา ก็ปูพื้นใหม่เป็นกระเบื้องละ ข้างในก็ปูเป็นกระเบื้องแต่ก่อนนั้นจะปูเป็นปักเก้ลามิเนต รู้สึกปักเก้ลามิเนตมันก็ไม่ทน ไม่นานมันก็ผุกร่อนไป หลวงตาก็คงจะได้ปูเป็นกระเบื้องไปละ ปูกระเบื้องทั้งสองห้องเลย แต่ก่อนที่ปูเป็นปักเก้ลามิเนตเนี่ยก็สะดวกในการที่จะเดินจงกรมเพราะว่าปูนมันไม่ดูด ไม่เกิดความอ่อนเพลีย อาณาบริเวณโดยรอบนี้แล้วเนี่ย ก็ประมาณ100ตารางเมตรน่าจะได้เท่ากับกุฏิของอาตมาที่อยู่ในกรุงเทพนั่นเลย ถ้ารวมทั้งหมดนะรวมทั้งหมดเพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นชั้นเดียวเท่านั้นแต่ที่กรุงเทพนั้นเป็น2ชั้น แต่ถ้าอาณาบริเวณโดยรอบเนี่ยขีดวงรอบเนี่ย ก็น่าจะพอๆกัน ประมาณ100ตารางเมตร โอโถงสะดวกสบายนะ ดังเช่นที่เห็น location อยู่ตอนเนี้ย มีสระน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย มีต้นไม้ที่หลวงตาปลูกเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้ก็ ใบร่มครึ้มให้ออกซิเจน อย่างดีเลย เมื่อคืนเนี่ยจำวัดประมาณ4 ทุ่มเนี่ยขึ้นมานั่งกรรมฐานก่อนตามปกติ ลงไปจำวัดแล้ว รู้สึกจะตื่นมาในตี 2กว่าๆใกล้จะตี 3ก็ประมาณ เกือบจะ5 ชั่วโมงนะ รู้สึกเฟสรู้สึกสดชื่นดีมากเลย ไม่รู้สึกอ่อนเพลียงัวเงียเหมือนกับอยู่ในกรุงเทพนะ ก็เพราะอากาศดีนี่เอง ทีนี้พอตื่นมาได้แล้วก็ จะจำวัดต่อมันก็ไม่ยอมหลับซะด้วยอาตมาก็เลยมา ตระเตรียมข้าวของจัดอะไรต่างๆตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะเนี่ยพวกของมันเยอะมากยังไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะว่าต้องการที่จะมาแสดงธรรมก่อนที่จะไปฉันเพล ก็ต้อง ทำตรงนี้จัดตรงนี้ให้ดูงดงามเพื่อรองรับธรรมเทศนานั่นเอง พูดถึง พุทธคาถาที่อาตมาเอ่ยเอาไว้ในเบื้องต้นนั้นที่แปลว่า ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกติงคจติธัมมจารีเสียงกลองเป็นของโบราณเป็นของเก่าทางวัดเรา ก็ย่ำกลองเพื่อให้รู้ว่าเป็นช่วงเวลาเพลที่จะฉันเพลแล้ว ที่แปลว่า ธรรมแลย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติซึ่งธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ นี่คืออานิสงส์ของธรรมที่บุคคลนั้นประพฤติดีแล้วและผู้ที่ประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ตอนที่แสดงธรรมอยู่ที่วัชนะสงครามในที่เดิมนั่น ก็ได้ยกพุทธคาถานี่แหละขึ้นมา ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เราก็เป็นคนที่คงเส้นคงวา มากับธรรมโดยตลอด แต่ไฉน พุทธบัญญัตินี้ที่บอกว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติซึ่งธรรม แล้วธรรมไม่รักษาเราแล้วหรืออย่างไร จึงทำให้เราต้องประสบชะตากรรมแบบนี้ ต้องถูกทางวัดประชุมสงฆ์ เป็นเช่นเดียวกันกับ ชาวพระนครศรีพี มาประชุมกันขับไล่พระเวสสันดรให้ออกจากพระนครศรีพี อาตมาก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันก็คือถูกคณะสงฆ์มาประชุมกัน สั่งขับ ให้ออกจากวัชนะสงครามหรือไม่ก็ภาคทัณฑ์ ให้ไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ภายในวัชนะสงครามนั้น จากเจ้าคณะใดเจ้าคณะหนึ่ง แต่ก็ไม่มีผลอันใดดังที่อาตมาแสดงเอาไว้ นั้นว่ามีค่าเท่ากัน ก็คือสั่งให้ ออกไปจากวัชนะสงครามก็ดีสั่งให้ไป ภาคทัณฑ์โดยการไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ใน คณะต่างๆให้เจ้าคณะรับก็ดีมีค่าเท่ากัน แล้วก็มีค่าถึงกับว่า ต้องการที่จะผลักไสให้อาตมาภาพเนี่ยไปสิกขาลาพจน์พระธรรมาภาพก็บอกในท่ามกลางสงฆ์ว่า กระผมก็ปฏิญาณว่า อุรังทัตวาพุทธศาสเน ถวายอก ในพระศาสนานี้แล้ว ต้องการที่จะบวชตลอดชีวิต ไม่สิกขาลาพจน์เพื่อสนองงานเผยแผ่พระศาสนา ถวายให้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพุทธบัญชา ถ้าขับให้ผมออกไปจากวัชนะสงครามก็เท่ากับ ขับให้ผมไปสิกขาลาพจน์ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอยู่ที่ไหน ตอนนั้นยังนึกถึงพรหมยานธรรมารามไม่ได้ ที่นึกได้หลังจากที่กลับมากุฏิแล้วก็คือ ที่วัดพระธาตุหลวงจำไก่ ที่เคยไปเยี่ยมโยมแม่ตอนนั้นชอบใจมากสถานที่ แล้วก็ทำคลิปมาอยู่ถึง2คลิปนะ ทีนี้ก็โทรไปหา หลวงพ่อสมชายอาจารย์สมชายอาจารย์สมชายก็ไม่รับก็โทรไปหาหลวงตาที่บวชอยู่กับ อาจารย์สมชาย ท่านก็ดีใจมากอาจารย์มาเลยอาจารย์มาเลยนะ แต่เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกว่า อาจารย์สมชายบอกว่าตอนนี้ทางวัดไม่ค่อยสะดวกเพราะมีกรณีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาห้ามรับพระ ต้องเรียนอาจารย์ด้วยนะว่าเป็นอย่างนี้นะยังไม่สะดวกตอนนี้ เอ๊ะจะไปไหนดีเนี่ยเราข่าวเนี่ย จะไปไหนดีเอาไปแม่อิงวัดของยายมัญญาดีไหม อยู่ที่พะเยา แต่กำลังคุ้นคิดอยู่นั้นก็มีพรหมยานผุดขึ้นมา อ้าวพรหมยานเนี่ยที่เราเคยไปสร้างเอาไว้ ไม่น่าจะมีปัญหานะก็โทรหาโยมแจ้ทันทีเลยคราวนี้ โยมแจ้มาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อยโยมแจ้ก็บอก โยมแจ้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการภายในของพรหมยานธรรมารามจะเป็นอย่างไร ถ้าอย่างไรให้พระอาจารย์ไปถามคุณโจ้กฤษดาก่อนดีไหมอาตมาก็โทรไปหาคุณโจ้ คุณโจ้ก็บอกว่าผมจะไปรับ คุณแม่ก็พรุ่งนี้นี่เองครับพระอาจารย์คือออกจากวันประมาณภาษาแล้ว คุณแม่ของคุณโจ้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่3 เดือนนะพระอาจารย์จะไปกับผมไหม โอ้ต้องขนข้าวของไปก่อน เพราะฉะนั้นผมจะบอก พระอาจารย์เจริญเอาไว้นะ ได้โจ้ ทีนี้โยมพิสมัยก็โทรมาอีก เมื่อคืนนี้โยมฝันเห็นท่านโยมจะนอนไม่หลับเลยนะเกิดอะไรขึ้นพอได้ทราบข่าวตายแล้วโยมก็ตกใจนะ ที่วัดหลวงพ่อสัจจาชลบุรีที่พาท่านไปตอนนั้นน่ะดีมากใช่ไหมดีมากดีมาก บรรยากาศดีมากนะไปที่หลวงพ่อสัจจาสิเดี๋ยวโยมจะติดต่อให้ อ๋อดีเหมือนกันนะถ้างั้นไปชลบุรีดีกว่าใกล้กว่าพรหมยานธรรมารามนครสวรรค์นี้ ทีนี้โยมพิสมัยก็เงียบหายไปอีกเอาไงดีคราวนี้เอาไงดี ถ้างั้นก็ไปพรหมยานธรรมารามแล้วกันเพราะว่าบอก คนรถเอาไว้แล้วว่าจะไปพรหมยานธรรมารามนครสวรรค์ไม่ควรที่จะกลับข้าม ก็เลยได้ บึ่งรถมาหลังจากที่เอาข้าวของขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาที่นครสวรรค์นี่เลย เพราะความที่รายการโหนกระแสไปขอสัมภาษณ์ก่อนก็ทำให้ล่าช้า ถึงชัยนาทเนี่ยก็น่าจะโอ้เกือบจะเย็นมากแล้วนะ แล้วกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ถือว่ามืดค่ำนะ มืดค่ำ ก็เสียเวลาไปที่ตรงนั้นสักหน่อยแต่พอมาถึงแล้วก็ ถึงที่ได้อย่างสบายใจปลอดภัยไร้อันตรายทุกประการ อาตมาก็ให้หัวข้อที่ว่านั่นแหละว่า ได้อย่างเสียอย่าง แต่ที่ตรงนี้ ได้หลายอย่างมากกว่าเสีย ตาก็กระตุกเบื้องซ้ายตอนที่ออกจากวัดเอ๊ะอะไรจะเกิดผลดีแก่เราพอมาที่นี่แล้วก็รู้เลยว่าโอ้นี่แหละ ดีมากเลย สถานที่ตรงนี้ คือในกรุงเทพเนี่ย อาจจะมีหลายอย่างที่สมบูรณ์บริบูรณ์กว่าอย่างเช่นเมื่อเราต้องการที่จะสั่ง Lazada หรือ Shopee เนี่ย ก็จะได้เร็วกว่า แต่ว่าในที่ตรงนี้กรุงเทพก็ ทำไม่ได้คือร่มไม้ร่มครึ้ม เต็มไปด้วยบรรยากาศกลิ่นอายของธรรมชาติที่สดชื่นที่เราให้ฟังว่านอนหลับแล้วก็สดชื่นดีเป็นอย่างมากไม่งงเงียเลยเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะดีกว่าที่กรุงเทพเลยทีเดียวนะฮะ แล้วทางนี้ก็มีความยินดี หลวงพี่เจริญก็ถึงกับบอกในเบื้องต้นเลยว่านิมนต์มาอยู่ประจำเลยนะครับอาจารย์ ก็เป็นสถานที่ที่อาตมาได้อาสมมาแล้วก็ไม่มีปัญหาละพื้นปูน ก็ไม่เดินละเดิน จงกรมในอาสมข้างในเนี่ยในระยะ18 ก้าว ดีมากเลยจะได้ทำกรรมฐานได้ทำความเพียร เสียงตีกลองเพลก็ดังขึ้นมาแล้วญาติโยมก็น่าจะเตรียมข้าวพระอาหาร เพื่อที่จะให้อาตมากับหลวงตาแก้ว คือในที่นี้มีอยู่เพียงแค่สองรูปคือหลวงพี่เจริญกับหลวงตาแก้วหลวงตาแก้วอายุ84 ปีแล้วนะ มาอยู่ในที่นี่นานพอสมควร ก็จะได้ไปฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลที่ญาติโยมเขาตรัสเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คงจะต้องขอยุติ การปรารภธรรมในวันแรก ขึ้นวันใหม่ของการที่มาอยู่ณสถานที่สำคัญแห่งนี้ที่ชื่อว่าพรหมยานธรรมาราม ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเจริญสุขสวัสดิ์ปลอดภัยไร้อันตราย การอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นรุ่งของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอเจริญพร เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ แล ยิ้มได้อย่างสบายใจละมีที่อยู่มีที่อาศัยที่จะทำความเพียรได้ไปตลอดกาลยาวนานทีเดียว